สองสี่เก้าห้า เหรียญ โอ้ยนี่เหรียญนี่ไง เหรียญพ่อเอมอ่ะสุโขทัยอ่ะพ่อเอมคลองโป่งอ่ะที่ตอนนั้นผมหยิบขึ้นมาในไลฟ์คน นะครับผมหยิบขึ้นมาในไลฟ์คนขอซื้อกันเต็มเลย นี่ครับ เนี่ยเนี่ยปู่นาควัดระฆังส่องดูเนื้อที่สูตรสมเด็จเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยนใช่ไหม เนี่ยพอหยิบขึ้นมาเนี่ยนี่คือเนื้อสูตรสมเด็จไม่ต้องไปเถียงใครเลย แล้วเอาว่าเป็นสูตรสมเด็จที่ที่ที่เผลอๆจะทันสมเด็จเอาด้วยองค์เนี้ย เห็นไหมครับว่าองค์เนี้ยเก่ากว่าองค์นี้ยังเห็นได้ชัด โอ้องค์นี้ องค์นี้ต้องแขวน อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ สามหมื่นห้าเหรอเนี่ยเหรอ อันนี้ต้องเอาสัก สามหมื่นแปด เอาสักสามหมื่นแปด ไวมากพี่ใช้เน็ตอะไรอ่ะต้องผมนี่คือเน็ตอะไรจริงๆนะอ้าวเดี๋ยวไปดูสามหมื่นแปดมีอะไรบ้าง อ๋อศิวลี พ่อแฉ่งวัดบางพัง อันนี้ต้องบอกว่าแน่นอนของพระบูชาศิวลีที่ศิวลีพ่อแฉ่งเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศ อ่าถ้าเป็นศิวลีบูชานะ แม่ ปิดตา ปู่เอี่ยมวัดหนังหัวบานเย็น อันนี้ปิดตาหัวบานเย็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแท้ๆองค์เดียวก็สามหมื่นฝ่าแล้วครับ ดูง่ายดีนะ เนื้อเนื้อใกล้ๆปู่ยิ้มหนองบัว ปิดตาหัวบานเย็น หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้ ต้องบอก เหรียญ นะ บล็อกหายากด้วยบล็อกบัวโค้ง นะเหรียญพระพุทธวิริยากรจิตวัดสัตนารุ่นสอง เสกวัดราชบพิตรสองสี่แปดหนึ่ง กระไหลเงินแล้วบล็อกบัวโค้งด้วย บล็อกหายาก อันนี้เหรียญม่อเงิน นะครับอันนี้เหรียญม่อเงินรุ่นแรก เมื่อวานที่แบ่งไปก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
ใช่
ไม่สวยเท่านี้ด้วย อันนี้อันนี้เหรียญเป็นหมื่นเอาไม่ถึงหมื่นอ่ะอันนี้คู่นี้สองหมื่นนะ โอ้โหสองหมื่น เอาว่าหัวบานเย็นสองหมื่นซื้อไม่ได้เด้อ
ใช่ใช่
ปิดตาหัวบานเย็น บางคนก็บอกโอ้หัวเหมือนดอกบานเย็นติ๊งต้อง คือจริงๆอ่ะเอาหัวของต้นบานเย็นอ่ะที่อยู่ในดินน่ะมาตำเป็นมวลสารในการสร้างพระ
อืม
นะครับ นี่ซึ่งเป็นต้นบานเย็นที่หลวงปู่ท่านเสกรดน้ำมนต์เสกเองแล้วก็เก็บตามเลิก นะปิดตาหัวบานเย็นก็คือใช้หัวของต้นบานเย็นเอามาเป็นส่วนผสมในการโขกตำแล้วทำเป็นมวลสาร แม่ ไม่เจอแล้วนะไม่เจอแล้วนะศิวลีนะครับเพราะแฉ่งบางพังสวยๆเท่าไหร่นะ
สามแปด
สามหมื่นแปดเอาว่าองค์เดียวก็เกินแล้ว เอาจริงๆนะปิดตาหัวบานเย็นคุณไปเช็คราคาในประเทศไทยได้เลยนะ ว่าปิดตาหัวบานเย็นเนื้อดินยังสามหมื่นฝ่าเลย โอ้อ้าว อันนี้อันนี้ห่อให้เขาดีๆเลยนะลูกเนี่ยปิดตาหัวบานเย็น เนื้อผงยา เพราะเงินออกวัดท่ามะเดื่อครับ เหรียญรุ่นแรกของชีวิตท่านออกปีสองสี่เก้าสองวัดท่ามะเดื่อ เนื้อยาจินดามณี เลี่ยมเก๋ากึก ดูในกระป๋องมีอะไรหยิบให้พี่หน่อยลูก ครับอ่ะมาเรียงเลยมีอะไรบ้างลูก กินหอมไหม กินได้เลยนะลูก อันนี้กินได้นะครับ สวัสดีครับอ่าคุณต้นตลิ่งชันนะฮะ เซียนพระผู้คร่ำหวอดในวงการพระเครื่องอย่างยาวนาน อันนี้เป็น เม็ดยา จินดามณี หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นี่ฮะคือเม็ดยาจินดามณี กลิ่นจะหอมเลยเนี่ย นะ เม็ดยาจินดามณีดูดิดูดูซองที่ใส่ดิ นะครับ อันนี้ปู่เพิ่มนะไม่ใช่ปู่เจือครับ อันนี้ได้ตอนที่เขารับมากับวัดเลย เนี่ย สมัยก่อนนุ่น เนี่ย ก็คือ เป็นเม็ดยาเนี่ย เป็นโรคที่ รักษาไม่หาย กินได้เลย นะเป็นพระก็คือว่า ถ้า คุณวาสนาจะได้จับเงินล้าน คุณใช้ มีผงยาวาสนาจินดามณีใช้ก็จะเพิ่มเป็นได้จับสิบล้าน วาสนามีได้แค่เป็นในร้อยคุณก็จะได้เป็นในพัน เนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มเร่งวาสนาได้อยู่ครับ เม็ดยาจินดามณีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว รับประกันแท้ให้ตลอดชีวิตแต่ว่าเลือกไซส์ไม่ได้นะ แอดมินผมดูพระไม่เป็นแอดมินผมหยิบแบบไหนให้ก็ เอาแบบนั้นไปโอ้เป็นแฟนเพจผมไม่ต้องกลัวมีให้อยู่หนึ่งร้อยเม็ด น่าจะหนึ่งร้อยเม็ดฟังดีๆเด้อ จะปิดคนละห้าเม็ดสิบเม็ดก็ได้เพราะอยากให้แฟนเพจผมได้ใช้เอาไปใช้กันเอาว่าเป็นโรคอะไรที่รักษาไม่หายเนี่ยกินเลยกินได้เลยจริงๆนะ นะครับอ่าเลี่ยมแขวนใช้ก็ นะ มีคุณวิเศษนะอย่างสูง อันนี้เอาไปเม็ดละ พร้อมยัง เม็ดยาหลวงปู่เพิ่มแท้ๆนะ ถ้าเก๊คืนเพิ่มให้ห้าพันต่อเม็ด แท้ๆเม็ดละ นะครับหนึ่งพัน นะฮะเม็ดละหนึ่งพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อยบาทใครเอาพิมพ์ปิดไปมีให้แค่ร้อยเม็ดครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทเม็ดยาจินดามณีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว กลิ่นหอมมาก เนี่ยแบบนี้คุณแขวนใช้ไปเลย ผมให้เม็ดใหญ่หมดเม็ดเล็กผมเก็บไว้ เอาเม็ดจัมโบ้ให้แฟนเพจไป ครับ เนี่ยเลี่ยมใช้ได้ แข็งแข็งจะเป็นหินแล้วอะ ถ้าเป็นปู่เจือจะแฉะแฉะพอเป็นปู่เพิ่มเนี่ยแข็งจะเป็นหินแล้ว นะครับเอาไปเพิ่มวาสนาเนี่ยถึงเวลาครับขันน่ะ มีใครในบ้านป่วยที่รักษาไม่หายอยากจะต่อชีวิตเอาอันนี้อธิษฐานแล้วให้กิน ครับเม็ดยาหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วแท้ๆนะ อันนี้กินได้จริง รู้ไหมใครกินไอ้น็อตกิน
อ๋อ
ชีวิตมันก็เลยไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยตกสุด
อืม ช่วย
อ่าเนี่ยนะครับไอ้เจ้าน็อตน่ะเจอเม็ดยาจินดามณีกินเลย
พัฒนา ใช่
จริงๆครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ไม่พอกัน นะครับ ปิดติดต่อ inbox เพจผมให้เม็ดใหญ่เนาะเก็บเม็ดเล็กไว้ก็จะกินเหมือนกัน อ่ะไป เนี่ยไอ้เจ้าน็อตกิน กินได้เลยครับ ส่วนอันนี้เนื้อยา อันนี้จะเก่ากว่าปู่เพิ่มเห็นไหม
อืม
เนื้อยาแบบนี้จะเก่ากว่าหลวงปู่เพิ่ม แต่เอาจริงนะเราว่าเนี่ยพ่อกวย ผมนะว่าเนี่ยหลวงพ่อกวย นี่ นะเนื้อยาจินดามณีแบบเนี้ยพ่อกวยทำได้นะครับผมจะบอกให้ เนี่ยผมว่าเนี่ยพ่อกวยเพราะพ่อกวยอ่ะเป็นคนที่ล้อพิมพ์พระวัดระฆัง และอันเนี้ยเป็นเนื้อยาทาบอลด้วย ซึ่งทาบอลนี่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ พ่อกวยท่านมีพระชุดหนึ่ง ทาบอลแจกงานทำบุญวันเกิดท่าน เอาเนี่ยเอาไม่ต้องอะไรเยอะเนี่ย เอา สามพันแปดร้อย ครับดูเลขบัญชีปักหมุดชื่ออัครวัฒน์สายเทียนนะครับอย่าโอนผิดบัญชีนะเดี๋ยวจะเป็นบัญชีมิจฉาชีพ สามพันแปดร้อย บาทพี่สุทิน นี่ ผมอยากจริงๆอยากจะแกะเพราะว่า เนื้อในเนี่ย เนื้อยาเนี่ยแบบ ลึกซึ้ง คุณได้แขวนพระเนื้อยานะเนื้อยาจินดามณีเนี่ยผมบอกชีวิตคุณจะไม่ตกต่ำ เพราะกลวยเนี่ยจะเนื้ออะไรที่ว่าแพงไปแพงตามพิมพ์เนี่ยผมเฉยๆผมเล่นพระคุณวิเศษตามเนื้อ เป็นพระผงผมคนชอบพระผง แล้วเวลาใครเอาพระผงมาให้ผมอะผมเหมาหมดอะ แล้วไม่ได้ส่องด้วยฐานเนี้ยคือพระผงเนี่ยแปลกอย่างนะคนอะมักคิดว่าเล่นยากแต่จริงเล่นง่ายเฮ้ย อันนี้หลวงพ่อผินนะวัดสนมลาวนี่ เอาเดี๋ยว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 อันเนี้ยอันเนี้ยปู่จันเท่าไหร่ปู่จันเอาสองหมื่นครับรูปเหมือนปู่จันวัดบ้านยางเอาสองหมื่นบาทไทย หลวงพ่อทองสุขสวยจริงๆผมซื้อสตาร์ทที่สี่แสนขึ้น ปู่เมฆลำกระดานเรื่องแพงอย่าถามผมแต่ถามว่าดีไหมดีแน่ อ่าถามว่าดีไหมนี่ดีแน่ นะครับ โอ้ท่านี้ก็ฮอตฮิตติดดาวดีเหมือนกันนะเพราะมีอะไรเพราะมี นะ หลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวอันนี้เก่าดิ ปู่นาควัดระฆังอันเนี้ย เปิดมาดูมีปิดตาด้วย หลังแบบเมืองชนนั่นแหละ เฮ้ยอันนี้ดูง่ายดีด้วยนะ พระแท้หมดนะครับพระบ้าน ดูดิสมเด็จเนื้อแบบเนี้ย มันกินใจเนี่ย ผงยาปูบุญก็ต้องว่ากันที่เป็นแสนหมดนะครับ นางพญาเก่ากึกนี่ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหงอันนี้หลายพันแล้ว ปู่เอี่ยมวัดหงปทุมธานีอ่ะไม่เป็นไร นี่แกร่งนะ เนี่ยอันเนี้ย หนึกนุ่มแกร่งก่อนปีสองพันห้าร้อย ถาดนี้ พ่ออ๋อย นี่ ลูกศิษย์พ่อเดิมไงวันนั้นมีใครพูดอยู่พ่ออ๋อย ลูกศิษย์พ่อเดิมอ่าหมดเนี้ยไม่เป็นไร มีพระพุทธเนื้อผงยาด้วย ถาดเนี้ยเอาหมื่นเดียว อันนี้วัชนะสงคราม
พี่พิเชษปิดค่ะ
พี่พิเชษปิดฐานนี้นี่เนื้อสบู่เลือด คุ้มเลยฮะนะ ไม่หลุดก็ไม่ใช่เรา นี่จะเป็นสมเด็จพระครูลำมูลวัดสุทัศน์ ยุคต้นของท่านด้วยสองสี่หกกว่า ยุคเนี่ยเนี่ย แอดมินเขียนใส่ซองนะสมเด็จ พระครูละมูลวัดสุทัศน์ยุคต้น อันนี้คือยุคต้นเนื้อเท่าเนื้อเกือบเท่าปู่ภูเลยไหม เพราะท่านทำหกกว่า เนี่ยทำสองสี่หกกว่า เป็นหมื่นนะพระครูละมูลเนี่ยไม่ได้ถูก ใครจะสบายใจเท่าโอ้ไม่มีอีกแล้ว อันเนี้ยเขียนด้านหลังเลย นะฮะ พระประจำวันพ่อเงินวัดบางคลานบรรจุกุวัดห้วยเขน พ่อพีนะวัดสนมลาว ก็ไม่ได้ถูกแล้ว อ่านะครับสอขอเล่นกันเป็นพันครับ อ่ะส่วนอันนี้ อันนี้เป็นพระนี่กับบุญนาคเนี่ยบุญนาควัดระฆัง แต่มีพิเชษชอบส่องพระผงนะ อบบุญนาควัดระฆังอันเนี้ยยุคต้น เอาพี่พิเชษตรงเนี้ย เนี่ยเอาสามพัน เอาสามพันบาท เจ๋วดีนะเพราะอันเนี้ยเขาเรียงให้เลย
พี่พิเชษปิดค่ะ
ครับพี่พิเชษอันเนี้ยเดี๋ยวให้แอดมินเขียนให้แอดมินนี่เขียนปู่โต๊ะเสกนะลูก อันเนี้ยปู่โต๊ะเสก แต่อันเนี้ย นะ ปู่นาค นี่ปู่นาคนี่ปู่โต๊ะเสก นะไล่ให้เลยนี่ปู่นาคนี่ปู่โต๊ะนะครับเขียนให้พี่พิเชษเขาด้วย ของพระเขามันดีนะ เนี่ยเนี่ยปู่นาควัดระฆังส่องดูเนื้อดิสูตรสมเด็จเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยนเห็นไหม เนี่ยพอหยิบขึ้นมาเนี่ยนี่คือเนื้อสูตรสมเด็จไม่ต้องไปเถียงใครเลย แล้วเอาว่าเป็นสูตรสมเด็จที่ที่ที่เผลอๆจะทันสมเด็จเอาด้วยองค์เนี้ย เห็นไหมครับว่าองค์เนี้ยเก่ากว่าองค์นี้ยังเห็นได้ชัด โอ้องค์นี้ องค์นี้ต้องแขวน โอ้ไม่เห็นด้วยองค์นี้เด็ดพี่พิเชษเนี่ยสามารถเรียงความเก่าได้เลย แท้ทั้งหมด เก๋ไม่มีเนื้อแบบนี้ อ้าวเป็นพี่พิเชษได้ไป ผมก็ให้เขาหมดอะ ถุงนี้เหมาใครมาหนึ่งหมื่น
อันนี้ปูโตะ
ถุงนี้เอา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 หมื่นสองพอเอา สมเด็จในพี่พิเชษปิดหมื่นสอง หมื่นสองมีอะไร โอ้โห สมเด็จพระแดงวัดเขาพระอินทร์รุ่นแรก เหรียญห้าพลังวัดโพเลี้ยว
สองชิ้นพอพี่
สองชิ้นพอ พอเปาะ หกพันฟา ตาแผ่นดิน ตาแผ่นดิน อ๋ออ้าว เนาะยอดธงอีกหนึ่งอัน นี่ยอดธงวัดบางแขมด้วยเนี่ย ใช่แต่นี่ไม่ใช่ขาเขียดอันนี้ขาเดียว
อืม
เนี่ย โอ้เหรียญเก่ากึกเอา สามสามองค์นี้เกินแล้ว
เป็นแล้ว
อ่าที่เหลือ
อืม
แน่นอนครับ นาดูเล่นไหมปกเดี่ยวก็หลายหลายแสน อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย สองหมื่นบาทไทย ที่เหลือแถมแน่นอนครับอันนี้เอาสองหมื่นก็เอาสองหมื่นสองเอา สองหมื่นสองพันตื่นเต้นทุกรายการนะพระที่นี่
พี่พิเชษติดค่ะ
อ๋อ พี่พิเชษส่องเพลินแน่นอนนะท่านี้มีอะไรบ้าง ศิวลีในคัน หลวงพ่ออุตมะ
โอ้โห
คือต้องบอกว่าอันนี้เม็ดใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ใหญ่
คือรุ่นเนี้ยเขาทำแล้ว อ่าผมบอกก่อนรุ่นเนี้ยเขาทำแล้วหมด อันนี้ขันได้นะ เนี่ยแต่อันนี้ขันไม่ออกเพราะว่าเขาติดแน่น
ใช่
พี่เขาไวจริง นะครับ อันเนี้ยหลวงพ่ออุตมะคือแบบเนี้ยหมดจึงไปทำใส่หลอดที่เป็นหลอดสแตนเลส
ใช่
อ่ะต่อมา อันนี้เป็น พ่อแทนขุนแผนนายักษ์
โอ้โห
นี่ เฮ้ย โหเห็นหน้าตกใจสมเด็จหลังตาแผ่นดิน
อืม
รูปหล่อพ่อจงหน้าต่างนอก
เอา อืม
รูปหล่อพ่อจงก็หมื่นกว่าบาทเป็นที่แน่นอน สองสี่เก้าห้า เหรียญ โหนี่เหรียญนี่ไง เหรียญพ่อเอมอ่ะสุโขทัยอ่ะพ่อเอมคลองโป่งอ่ะที่ตอนนั้นผมหยิบขึ้นมาในไลฟ์คน นะครับ ผมหยิบขึ้นมาในไลฟ์คนขอซื้อกันเต็มเลย นี่ครับ เหรียญหล่อพ่อเอม นะฮะ อือหือ เอาวะเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองหมื่นแล้วนะ
ใช่พี่
สองอันเนี่ยสองหมื่นแล้วสองหมื่นสองเนี่ยเนี่ยได้แล้วสามองค์
ใช่
ที่เหลือ ป่ามาไฟ
อืม
ครับ เจ้าคุณนอ ซุ้มนครโกษา นางพญาเนื้อเนื้อยาอีกแล้ว อ้าวที่เหลือนี่เจ้าคุณนอ ที่เหลือนี่เอาไปศึกษาอย่างสบายๆซุ้มกอ แท้ขึ้นมาก็คุยกับใครไม่รู้เรื่อง แบบนี้ไม่ใช่พระเก๊ด้วยเป็นพระแท้ด้วย แต่เป็นพระแท้ที่ ยุคไหนแค่นั้น เก๊ไม่มีเก่าขนาดนี้ อ้าวรู้เรื่องครับเพื่อนๆ พี่พิเชษขอเก้าสักแปดตัวรายการนี้ โอ้มีเหรียญหล่อมีรูปหล่อพ่อจง สองสี่เก้าห้าเจ้าคุณนอ เดี๋ยวแนะนำให้ดูก่อนว่าเห็นไหม พระหล่อเนี่ย เวลาคุณดูแท้คุณส่องเนื้อเป็นไง รอยตะไบ นะฮะ แม่ ซึ้งตาซึ้งใจจริงนะนะถ้าพระหล่อแท้ๆไม่ก้าวกว่าเนื้อเดียวกันเลย
เรื่องอะไรพี่
เนื้อเดียวกันเลย เนี่ยถ้าเก๊ คนละเรื่องเลย เก๊นี่มันใสๆเห็นไหม
อ่าใช่
เก๊จะใสๆ นะถ้าแท้ อมเขียว เนี่ย
โอ้
เนี่ยได้ให้ดูกันด้วยว่าพระหล่อเนี่ยถ้าคุณดูวันนะดูความเก่าเป็นก็จบ เก๊เป็นไงใสๆ ไม่เข้ากับเขาอะ เนี่ยเก๊เนี่ย จะลื่นๆใสๆไม่เข้ากับเขาอะ เนี่ยเก๊เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อืม
ไปกับเขาไม่ได้ จะแล้วหดๆไม่ไม่ไม่เต่งตึง เดี๋ยวก็หยิบให้พี่วิเชษหมดก็สบายละ องค์เดียวของพี่เขาองค์เดียว สองหมื่นห้า ต้องมีอะไรแน่ชุดนี้ โอ้ย อันนี้อันนี้เก็บไปก่อนได้ไหม เก็บไปก่อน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  นี่สามหมื่นอันเนี้ยเอากำไรสองพันพอสามหมื่นสอง โอ้ยพี่เชษปิดหมด มีอะไรบ้างอันนี้สามหมื่นสอง ปูไข่ สามหมื่นแล้ว
อืม
ปูไข่น้ำเคลือบนี่สามหมื่นแล้วนะแทบไม่ต้องดูอะไรเลยนะ
ใช่
นี่เพราะกลวยหมดเลยครับ พ่อกลวย พ่ออิ่มปลาหลวงเขาเนื้อสบู่เลือด ถ้าจะ ชัดเจนต้องมีตะกรุดต้องฝังตะกรุด อันเนี้ยสามหมื่นละ โหพลาด เก็บถุงนั้นมาโดนถุงนี้ นี่ครับต้องมีตะกรุดถ้าแท้ แม่เห็นร่องรอยแล้ว มีแน่นอน
อืม
ทองแดงชัดเจนจบ ครับบ้านพี่มีเครื่องเอ็กซเรย์ให้ผมด้วย แต่ผมว่าเนี่ยข้างในเนี่ยตะกรุดทองแดงชัดเจนแล้วล่ะ คุณพิเชษจะไม่ง่วงเหรอครับพี่พิเชษจะนอนประมาณห้าทุ่ม อ่ะเดี๋ยวจะไม่ให้ง่วงกันแล้วไม่เป็นไรครับเพราะผมหยิบแต่ละองค์ขึ้นมาอธิบาย อันนี้วัดโพลังกาวัดโพลังกานี่พวกกวยเสกด้วยนะ
อืม
เนี่ยวัดโพลังกาเนี่ยเป็นวัดที่พ่อกวยไปเสกด้วยนะ อยู่สิงห์บุรีถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่พ่อกวยชัดเจน ที่หลวงพ่อโสธรอ้าว อ่าพี่พี่สงวนบอกตาสว่างแล้ว วันนี้เช่าองค์นี้มา นี่วันนี้เช่าองค์นี้มาแรงหน่อย เนี่ยครับ มีอะไรเป็นถุงๆไหมลูกข้างในหมดยัง
หมดแล้ว
ฮะ
หมด อืม
อันนั้นหมดแล้ว วันนี้ซื้อเมกสิทธิ์มาองค์ สวยดิไม่ได้เจอนาน ก็เลยต้องต้องเช่ามีองค์หนึ่งแล้วล่ะครับ